ถ้าคุณชอบเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอนๆ ต้องไม่พลาดเรื่องนี้ครับ คลิปนี้ขอขอบคุณ มังกรฟ้ามหารวย ลอตเตอรี่ออนไลน์ ซื้อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แอดไลน์ แอดบีรวย ไปหลอนกันครับ วันนี้ช่วงสวดส่งผีนะครับ เราได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระสิทธิพรรัตนวัณโณ หรือหลวงพี่แบงค์ฮะ วัดคลองฟันปลาใน ตำบลดงขี้เหล็ก อำเภอเมืองปราจีนบุรีครับ ตะวันยกมือให้สัญญาณหลวงพี่แบงค์อยู่ในสายแล้วเนาะนะครับ กราบนมัสการครับหลวงพี่ครับ
เจริญพรจ้าโยมพี่นัทแล้วก็ผู้ชมไลฟ์สดทางบ้านด้วยได้ยินเสียงชัดแจ๋วนะ
ครับ เอ่อตอนนี้สอบถามพระอาจารย์ก่อนพระอาจารย์ใส่ small talk ป่ะครับ
ไม่ได้ใส่จะเอาแนบหูจะเอามาแนบหู
อ๋อเหรอ เหมือนเสียงมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับพระอาจารย์
เสียงไม่ค่อยชัดเหรอ
อ่า ถ้าอย่างเงี้ยดีขึ้นครับ
เอ่อ
ดีขึ้นครับ
มีดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับพระอาจารย์ครับ
จ้ะ
อ่า
อ่า
พระอาจารย์ซึ่งจริง ๆ แล้วผมผมต้องเรียนพระอาจารย์อย่างนี้ก่อนครับว่า ผมไปเห็นพระอาจารย์ในคลิปโอ้โหใน
จ้ะ
TikTok มีคนดูเยอะมากเลย
ก็ก็ยังงงกับตัวเองอยู่นะ
ฮะ
มันเอ่อเป็นเป็นแบบว่าคืนเดียวนะจ๊ะคืนเดียวไปเกือบสองล้านก็เลยยังงงๆอยู่ตอนแรกแต่ว่า
โอ้โห อ๋อ
เราเราไม่ได้โฟกัสถึงตรงที่ว่าเราจะมีคนดูสักเท่าไหร่เราโฟกัสตรงที่ว่าคนที่ได้รับฟังเราอ่ะเขามีความความสุขแค่ไหนเวลาที่เราไปอ่านคอมเมนต์ในคอมเมนต์ที่เขาคอมเมนต์มา
ครับ
อาตมาบางครั้งมันตอบไม่ทันอ่ะนะเพราะว่ามันมันเยอะมากมันเกือบหมื่นคอมเมนต์อ่ะแต่ว่าส่วนมากที่ที่ไล่อ่านอ่ะส่วนมากจะเป็นเหมือนคล้ายบอกขอบคุณนะครับพระอาจารย์ที่ว่าให้กำลังใจกันเป็นการที่สร้างกำลังใจผมกำลังจะ
โอ้โห
คล้ายๆแบบกำลังทุกข์อยู่พอดีพอมาเปิดคลิปก็รู้สึกดีอาตมาก็รู้สึกดีนะที่ว่ามีคนเอาเสียงเสียงไปทำคลิปต่อก็ถือว่าเป็น
อืม
เรื่องที่ดีจ้ะ
ครับ จริง ๆ แล้วผมว่าเอ่อธรรมะใกล้คนด้วยความที่โลกมันเปลี่ยนไปเนาะพ่ออาจารย์เนาะมันมีอินเทอร์เน็ตเข้ามามันมีสื่อต่างๆเข้ามา
ใช่ใช่
แล้วก็ถ้าทำให้รู้สึกว่าพวกเราสาธุชนทั้งหลายเข้าใกล้ธรรมะเพิ่มมากขึ้น ผมว่าก็เป็นเรื่องดีนะพระอาจารย์
ใช่คืออย่างนี้นะโยมพินัท ปัจจุบันน่ะธรรมะที่พระพุทธเจ้าน่ะบัญญัติไว้แปดหมื่นสี่พระธรรมขันธ์
ครับ
บางครั้งอ่ะคนคนเราที่ที่ที่ไม่ค่อยได้เขาเรียกอะไรไม่ได้ซึมซับมากอ่ะไม่ได้น้อมนำไปปฏิบัติสักเท่าไหร่นะ
ครับ
ทีนี้เราก็ต้องเราเป็นพระรุ่นใหม่เนาะเราเป็นพระรุ่นใหม่เราก็จะหาอะไรที่มัน ตรงตรงตรงกับเขาที่เขาสามารถเฮ้ยพระพูดมาปุ๊บเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงเลยนะไม่ต้องไปแบบว่ามีคำบาลีเยอะๆ
อือฮึ ครับ
พูดบาลีมาเยอะๆสูงสูงสังแล้วปเตปัญญังหรืออะไรเงี้ยแล้วเขานำไปปฏิบัติบางครั้งก็ตีโจทย์ไม่ออกเขาก็ไม่ได้น้อมนำ
อืม
เราได้แค่ฟังอะโยมพี่
ครับ
แต่ว่าเราไม่ได้เอาไปปฏิบัติ
อ้อ ก็จริง
แต่ในสมัยใหม่ใช่แต่ในสมัยใหม่เราพยายามปรับเปลี่ยนให้ให้มันฟังได้ง่ายขึ้นบางครั้งเราเอาคำคำบาลีต่างๆนานาออกมาเป็นในรูปแบบของชีวิตประจำวันให้ได้มากที่สุดให้มันตรงกับเขามากที่สุดให้มันตอบโจทย์มากที่สุดอ่ะ
ครับ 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 เอ่อ ดีครับอาจารย์ ผม ผม ผมติดตามพระอาจารย์เลยครับ แล้วก็วันนี้ อ่า พระอาจารย์มาในช่วงสวดส่งผีครับ แน่นอนแหละฮะ
จ้ะ
เอ่อ ผมเชื่อว่าเราหลายคนเนี่ยนะฮะ ผมในส่วนตัวผมแล้วกัน เคยได้ยินจากคนรอบข้างครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าคนในโลกโซเชียล มักจะบ่นว่าไม่มีความสุขในชีวิตเลย หรือว่าเหนื่อยในการใช้ชีวิตในสังคมปัจจุบันจังเลยเนี่ย ตามหลักธรรมะในพระพุทธศาสนาเนี่ย เรามีวิธีในการสร้างความสุขอย่างไรบ้างครับ
อ๋ออันนี้ขอขอแยกเป็นสองข้อนะ
ครับ
ทีนี้ในโลกโซเชียลเนาะโยมพี่นัท
ครับ
และตอนนี้มันเปรียบเสมือนเขาเรียกว่าเปรียบเสมือนเพื่อนของเรา
ครับ
เราร้องไห้เราเสียใจเราดีใจ
อืม
เราก็อธิบายแล้วก็ระบายลงไปในทางโซเชียล
ครับ
เราจะเห็นในคลิปคลิปต่างๆที่ที่ลงมาร้องไห้มั่งเสียใจมั่งดีใจมั่งอันนั้นคล้ายๆเหมือนมันเป็นพื้นที่สำหรับเขา
อืม
แต่อาตมาตัวอาตมาเองมองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ
ครับ
ดีกว่าแบบว่าเก็บไว้คนเดียวแล้วทำอะไรไม่ได้
อืม
นึกออกใช่ไหมโยมพี่นัท
ได้ระบาย
ทีนี้ตามหลักพระใช่ใช่ทีนี้ตามหลักพระพุทธศาสนาของเราอ่ะมันมีวิธีการสร้างความสุขได้อย่างที่บอกไปข้างต้นมันมีตั้งแปดหมื่นสี่พระธรรมขันธ์มันเยอะแยะมากเลยแต่ทีนี้เราจะเอาอะไรที่มันสามารถได้ตรงตัวและมันใกล้ที่สุดและคนเข้าใจง่ายที่สุดก็คือศีลห้า
ครับ ครับ
ศีลห้าเนี่ยง่ายที่สุดเลยเพราะมันเป็นพื้นฐานเลยคือคนนับถือศาสนาพุทธไม่ใช่ว่าจะเป็นแต่ในบ้านเรานะประเทศไทยอย่างเดียวนะ
ครับ
หรือว่าแม้แต่ประเทศที่มีการนับถือศาสนาพุทธเป็นส่วนใหญ่เขาก็ยังนับถือศาสนาเขาก็ยังนับยังใช้ศีลห้านะเพราะว่าศีลห้าเนี่ยคือคล้ายๆแต่ว่าเป็นหลักปฏิบัติขั้นพื้นฐานที่สุดเลยโยมพี่นัท
อืม
ทีนี้ตามหลักพระพุทธศาสนาเนี่ยการรักษาศีลห้าถือว่าเป็นวิธีการสร้างความสุขอย่างหนึ่งนะ
ครับ
เพราะอะไรเพราะว่าทุกครั้งที่เรามีเขาเรียกว่ามีความตั้งใจจากการงดเว้นความชั่วตั้งใจไม่ที่จะไม่เบียดใครเลยไม่เบียดเบียนใครยอมจะเกิดกับจิตสำนึกแห่งความดีงามของตัวเราเองเนี่ยนะเกิดความเมตตาขึ้นภายในใจของเราเอง
ครับ
เป็นการชำระจิตใจให้แบบสะอาดนะเพราะว่าปกติคนเราเนี่ยจะพูดจะคิดหรือว่าจะกระทำอะไรก็ย่อมมีเจตนาอยู่ในใจอยู่แล้ว
ครับ
ดังนั้นการตั้งใจไม่ว่าจะไม่เบียดเบียนตนเองและก็ผู้อื่นที่ให้รับความเดือดร้อนทั้งกายวาจาและสติปัญญาจึงถือว่าเป็นการรักษาศีล
โอ้ ครับ
ใช่ทีนี้ศีลห้าเนี่ยคุณคุณค่าของชีวิตและสังคมเนี่ยว่าศีลห้าเนี่ยมันเป็นบทบัญญัตินะขั้นพื้นฐานเลยของการอยู่ร่วมกันในสังคม
ครับ
การละเมิดศีลก็คือการละเมิดต่อหลักการที่จะอยู่ร่วมกันในสังคม
อืม
เพราะว่าเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการเบียดเบียนตนเองและทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน
ครับ
ทีนี้การอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยมันจึงต้องมีหลักพื้นฐานของการอยู่ร่วมกันซึ่งผู้ที่รักษาศีลเนี่ยก็จะย่อมมีหลักเขาเรียกว่าหลักประกันความมั่นคงของชีวิต
ครับ
เมื่อเราไม่เบียดเบียนตนเองแล้วก็ผู้อื่นไม่ฆ่าไม่ทำลายไม่ลักขโมยเนี่ยย่อมได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่รักษาชีวิต
ครับ
ทรัพย์สินครอบครัวรักษาสัจจะมิตรภาพ รวมทั้งพัฒนาสติปัญญาของตนเองเนี่ยนะที่จะนำไปเขาเรียกว่านำไปสู่การสร้างสังคมแล้วก็ให้มีความสุขเพื่อว่า เขาเรียกว่าความเป็นมนุษย์ที่จะสมบูรณ์ยิ่งขึ้นไปนะส่วนศีลห้าเราก็รู้กันอยู่แล้ว
ครับ
ข้อหนึ่งเลยก็คือห้ามฆ่าสัตว์สองห้ามลักทรัพย์สามห้ามประพฤติผิดในกามสี่มุสาวาทาห้ามพูดปดพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อพูดคำหยาบอะไรต่างๆนั่นนะแล้วก็ข้อสุดท้ายนี่คือสำคัญเลยนะโยมพี่
ครับ
สำคัญตรงที่ว่า ข้อข้อที่ห้าเนี่ยเขาว่าสุราเมรยะมัชฌปมาสถานาคือถึงข้อที่ห้ามีเจตนางดเว้นจากการเสพสิ่งของมึนเมาคือสุรายาเสพติดอันที่เป็นที่ตั้งแห่งความประมาททีนี้หลวงพี่ย้อนถามกับให้กับโยมพี่นับว่าโยมพี่นับว่าห้าข้อนี้อะไรที่สำคัญที่สุด
จริงๆถ้าให้มองแล้วเนี่ย คือ คือผมมองในส่วนตัวผมนะพระอาจารย์ ผมมีความรู้สึกว่าศีลข้อห้าครับ
จ้ะ
สุราเมไหมครับ เพราะว่าพอเราเมาแล้วเราจะขาดสติ มันสามารถทำเรื่องทั้ง
ใช่ใช่
หนึ่งถึงสี่ ได้เลย
ใช่นะใช่ใช่แต่
ครับ
เวลาเมาเสร็จปุ๊บโกหกภรรยาก็ได้เออไม่ได้ดื่มมาเลยเห็นไหมโกหกภรรยาผิดลูกผิดเมียเขา
ครับ อืม
ลักเงินไปซื้อเหล้าผลสุดท้ายพอไม่พอใจก็เกิดกันบันดาลโทสะกัน
ครับ
ด้วยฤทธิ์สุราก็ยิงกันอย่างที่เราดูข่าวกันเยอะแยะมากมายแต่ทีนี้ถามว่าทำไมถึงยกศีลห้ามาเป็นตัวประกอบเพราะว่าถ้าเกิดเราสามารถที่จะรักษาศีลห้าได้ทุกอย่างมันคือความสุข
ใช่ครับ อืม
เจริญพร
เท่านี้เองเนาะพระอาจารย์ดูเหมือนง่ายนะ เอาจริงนะ ดูเหมือนง่าย
ใช่
แต่ว่าจริงๆแล้วยากเหมือนกันนะ
ใช่ยากมากโยมพี่ยากมาก
ครับ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเราเป็นปุถุชนนะฮะ ไม่ได้แย้งในหลักศีลห้า แต่ว่าเอาสักประมาณสัก สามสี่ ข้อก็ ก็ถือว่าโอเคนะ
ใช่ ใช่โอเคแล้วแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่จ้ะ
พระอาจารย์ มาถึงช่วงนี้ครับ ด้วย ด้วยความว่า เอ่อ เวลามันสั้นไปนิดนึงนะ โอ้โห สวดส่งผีน่าจะยาวกว่านี้นะฮะ
จ้ะ
แต่ว่าเอ่อ
จ้ะ
จุดประสงค์ผมคืออยากให้ อยากให้แฟนรายการได้เข้าถึงธรรมะเนี่ยไม่มากก็น้อย เท่านั้นเองนะฮะ ช่วงท้ายรายการอยากให้ อยากให้หลวงพี่แบงค์นะฮะ ให้กำลังใจกับคนที่กำลังท้อแท้ กำลังผิดหวังในชีวิต หรือคนที่กำลังจะคิดฆ่าตัวตายเนี่ย แล้วบังเอิญเปิดมาชมคลิปนี้ฮะ เชิญครับพระอาจารย์ครับ
โอ้โหอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะ
ครับ
ทีนี้เราต้องบอกกันว่า ต้นต้นทุนของคนเรามันมาไม่เท่ากันโยมพี่
ครับ ครับ
บางคนมาก็มีก็มีไปเลยบางคนไม่มีก็ไม่มีเลยแต่ทีนี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่ที่ว่าเราจะไปตัดสินว่าเรามีหรือไม่มีเขาบอกว่าต้นทุนเราอะมีไม่เท่าคนอื่น
ครับ
แต่สิ่งที่เราต้องมีมากกว่าคนอื่นคือความพยายาม
ครับ
ใช่ไหมทีนี้ถ้าเรามีมีอ่ามีความพยายามมากกว่าคนอื่นยังไงก็สำเร็จ
ครับ
ยังไงก็อาตมาคิดว่ามันก็ต้องสำเร็จอยู่แล้วยังมีบทความบทความนึงที่เขาเคยบอกไว้ว่าบางคนน่ะแค่ลงทุนด้วยแรงยังทำได้ไม่นานนะคุณพี่นัท
ครับ
บางคนน่ะแค่ลงทุนด้วยเวลายังผัดวันประกันพรุ่ง แล้วคิดเหรอว่ามีเงินทุนเยอะจะยืนได้อะไรในระยะยาว
อืม
จำไว้ว่าเงินทุนน่ะมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการที่สร้างความสำเร็จเท่านั้นสุดท้ายแล้วสิ่งที่จะตัดสินว่าคุณจะสำเร็จหรือล้มเหลวมันคือวินัยจิตใจและการควบคุมตัวเองจากสิ่งที่ยั่วยุต่างหาก
อืม
ดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะประสบความสำเร็จจงอย่ามีข้ออ้าง พึงระลึกเสมอว่าชีวิตคนเราอ่ะมันไม่ได้สุขอยู่ตลอดนะโยมพี่นะ
ครับ
เรื่องทุกข์ยังไงมันก็ต้องมีเข้ามาอย่างที่มีข้างต้นบอกว่าทำเราจะทำยังไงให้มันสามารถดับทุกข์ได้ไม่มีทางเราไม่มีทางที่จะดับทุกข์ได้ถ้าเราดับทุกข์อันนี้ได้ต่อไปเราก็เจอทุกข์อื่นเข้ามาไม่มีวันที่จะดับทุกข์ได้แต่เราเองสามารถที่จะแก้ไขตัวเราเองได้สิ่งที่ต้องทำก็คือตั้งสติทบทวนยอมรับและอดทนอยู่กับมันให้ได้เลย
ครับ
และถ้ารู้ตัวว่ารู้จักรู้สึกว่าจะเป็นโรคซึมเศร้าร้ายแรงเลยอย่าอยู่คนเดียวนี่คือสิ่งสำคัญพยายามออกไปวิ่งไปเดินไปดูโลกภายนอกหรือโทรหาพ่อแม่
ครับ
คนสำคัญ ให้เขารู้เนี่ยว่าเราเนี่ยยังยังมีคนที่รักและเรารอเราอยู่
ครับ
เพราะถ้าเผลอทำลงไปเนี่ยพอไปถึงกลางทางนะจะหันหลังกลับมาไม่ตาย ทีนี้หรือว่าถ้าเกิดเราไปแล้วเนี่ยมันทรมานยิ่งคนเป็นพ่อเป็นแม่พอเห็นลูกตายดิเศร้านะที่สุดนะ
ครับ
อยากทำอะไรก็ อยากให้คิดเยอะๆแล้วก็อุตส่าห์ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนาะแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างให้คุ้มค่าที่สุดนะ
ครับ นะฮะ นมัสการครับ ขอบสาธุครับอาจารย์ พระอาจารย์ครับก่อนจะจากลากันไปในวันนี้ฮะ ในค่ำคืนนี้ อยากได้ธรรมะคมๆจากพระอาจารย์ครับ
โอ้ได้เลยเอาเป็นธรรมะล่าสุดเลย
ได้ครับ
ทำทำธรรมะล่าสุดที่ที่มีกระแสเนาะเขาบอกว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะล้มได้นะแต่ถ้าล้มแล้วต้องรีบลุกลุกไม่ไหวให้คลานเอาแต่อย่าหยุดที่จะก้าวนะเราท้อได้เหนื่อยได้พักได้แต่อย่าพักนานคนข้างหลังนะรอเราอยู่เสียใจได้นะอ่อนแอได้นะแต่อย่าให้ใครเห็นเพราะว่าคนที่รอซ้ำเราก็มีคนที่จะช่วยเราก็มีอยู่แต่ว่ามันน้อยเพราะฉะนั้นเก็บคำว่าท้อไว้ในลิ้นชัก เก็บคำว่าพักเอาไว้ในกระเป๋า ทิ้งคำว่าเหนื่อยให้มันไกลจากตัวเราเหลือคำว่าสู้ในเงาที่เราน่ะเป็นที่พึ่งแห่งตน หากวันใดที่เรามีกำลังอย่าหวังไปพึ่งใครเพราะต่อหน้ามันคือน้ำใจ ลับหลังอาจจะเป็นหนี้บุญคุณกัน เจริญพรจ้ะ
โอ้โห สาธุครับพระอาจารย์ สาธุครับ มันคือเรื่องจริงมากเลยครับ แล้วก็เข้าใจได้ง่ายมากเลยครับ พระอาจารย์กราบขอบพระคุณมากๆนะครับ
ใช่จ้ะ
แล้วก็ถ้าวันหลังถ้าไม่ไม่เป็นการรบกวนพระอาจารย์เรียนเชิญมามาเทศให้กับพวกเราชาวคืนเผาผีฟังอีกนะครับ
ได้จ้ะได้จ้ะ
ได้ครับ วันนี้กราบขอบพระคุณมากๆครับ เนี่ยนมัสการครับพระอาจารย์
เจริญพรจ้ะ
สาธุครับ